นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ข้าจะไปรับเหมียนเอ๋อ เกิดเกิดอะไรขึ้น ใครเขย่าข้านั่นนางคาจริงๆ ฮะ นี่มันโรคสั่นทั้งวัยนี่นะ สั่นสะเทือนเช่นนี้ได้ยังไงกัน มังกรกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว แย่ละ เมียนเอ๋อยังไม่ขึ้นมาเลย เมียเมียนเอ๋อ ท่านพี่ท่านจะไปไหนกัน เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะนะ เมียนเอ๋อยังอยู่ในหลุมนั่นยังไม่ขึ้นมา ข้าจะไปช่วยนะ เมียนเหมียนยังอยู่ในหลุมเหรือ ท่านพี่หลุมลึกเช่นนี้ ท่านช่วยนางได้เช่นไรมันสายเกินไปแล้ว เมียนเอ๋อข้ามาช่วยเจ้าแล้วอะ อะไรกัน เพื่อเหมียนเหมียนแล้ว ท่านพี่ถึงกับกระโดดลงไปอย่างไม่ลังเลเชียวหรือ แย่ละท่านพี่รีบขึ้นมาเร็ว หน้าผากำลังจะถล่มแล้ว ท่านพี่กับเหมียนเหมียน บินขึ้นนั้นหรือสวยมากอ้าท่านพี่ช่วยด้วย เอ้ย วูเอ๋อนี่ขี้ขลาดเกินไปแล้ว หนึ่งวันนางเป็นลมถึงสองครั้งเชียวนะ นี่เจ้าเป็นพี่ชายก็ควรจะสงสารน้องไม่ใช่หรือทำไมถึงยังบ่นอยู่ล่ะ องค์หญิงน้อยยังเด็กเรื่องแบบนี้ก็คงปกติอยู่แล้ว จะตกใจกับเรื่องเช่นนี้นะ นางไม่เด็กแล้วนะ เอาล่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องนางแล้วเมียนเอ๋อเมื่อสักครู่นี้เจ้ายังไม่ขึ้นมาข้าเป็นห่วงแทบแย่ เลยรู้ไหม ตอนนั้นข้าอยู่ในหลุมเพื่อตรวจสอบสาเหตุของแผ่นดินไหวน่ะ สุดท้ายแล้วมังกรก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง อย่างมีความสุขไม่ใช่ปีศาจ สบายใจได้แล้ว ข้าเป็นเทพ ไม่เป็นไรหรอก แต่เจ้าทำไมถึงกระโดดมาโดยไม่พูดอะไรเลยล่ะ เจ้าไม่รู้หรือไงว่าร่างกายของเจ้าน่ะ อ่อนแอแค่ไหนกัน หากข้าไม่ใช้เวทมนต์คอยรับเจ้า เจ้าก็คงจะ เหมียนเอ๋อ เจ้ากำลังเป็นห่วงข้างั้นหรือ อะ เจ้าเจ้าเจ้า ข้าข้า เจ้าอย่ารีบเปลี่ยนเรื่องสิ ข้าข้ากำลัง วิจารณ์เจ้าอยู่นะ ข้ายอมรับคำวิจารณ์ แต่ ในตอนนั้นร่างกายของข้าดีขึ้นแล้ว ดูสิหายเป็นปลิดทิ้งเลยเห็นไหม เฮ้ยเยี่ยมไปเลย ในที่สุดเจ้าก็ไม่เป็นไรแล้ว เมียนเอ๋อทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าแล้วนะ เมียนเอ๋อ เจ้าทำลายรูปปั้นนั่น เจ้าช่วยชีวิตผู้คนในเจียงตู และช่วยข้าด้วย ข้าจะตอบแทนเจ้าอย่างไรดี ระหว่างเรามีอะไรต้องตอบแทนกันล่ะ แต่ข้ามีของจะตอบแทนนะ ไม่อย่างนั้นข้าจะพีกายมอบชีวิตอย่างเป็นทางการให้เจ้า นี่เฟิงเซียวทำแบบนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ